รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารทันสมัยเพื่อที่อยู่อาศัยครบวงจร วีโก้สมาร์ทแคปใหม่เทคโนโลยีเพื่อที่สุดแห่งความสะดวกสบาย ไทยประกันชีวิตเห็นคุณค่าของทุกชีวิต
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกมประชาชน พบกันทุกวันพุธพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่องง่ายนี้ครับ และช่วงนี้นะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะร่วมรายการกับเรานะครับ อยากจะให้เกมประชาชนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณ เราอยากช่วยครับกติกาง่ายๆครับร่วมเล่นเกมเขียนชื่อที่อยู่พร้อมประวัติส่วนตัวย่อๆนะครับ ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีให้เราไปช่วยก็ได้นะครับ
เกมประชาชนวันนี้มาติดตามลุ้นภารกิจของคุณลุงบุญมีไหมพรมกับพ่อค้าหัวใจเอลวิสกันต่อว่าจะสามารถพิชิตเงินทุนตั้งตัวจากน้ำดื่มตาช้างไปได้หรือไม่
เก็บไปเลยอ่ะ
คุณพี่คุณได้ซื้อ100ครับ ได้เลยครับ
ร้อยเดียว
100โอ้โห
ยายเก็บไปถุงเลย
สุดยอดครับพี่100ลุง20 บาทแถมถุงหนึ่ง เด็กเยอะ20 บาทแถม2ถุงไปเลยพี่2ถุงให้เด็กไปเลยให้หลานไปเลยคุณพี่รปภใจดีครับนี่ชักมาแล้ว
ครับ ขนมแล้วก็มีหลายอย่างนะครับ
ลุงเหมาให้พี่รปภไปเลย
อ่ะ
20 บาท
ไหนรอพอ
อ้าวนี่
อ่ะเอาไปเลยครับอ่ะ เราโชคดีนะครับรอพอครับ
เอามีมาถุงนึงมีมาถุงนึง
จะได้ครับเอาจะได้ครับอ่ะ
ไปครับ20 บาทครับขอบคุณมากครับ
เตรียมตัวลุ้นภารกิจกันได้ที่นี่ที่เดียวห้ามพลาดนะคะ
Number three, you were the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your
สนับสนุนโดยกระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริงสบู่เด็ดต่อเพื่อความสุขของทุกคนในครอบครัวปกป้องมั่นใจทุกวัน
และเราก็ยังอยู่กับภารกิจของคุณลุงบุญมีนะครับพ่อค้าหัวใจเอลวิสนะครับแม่คุณผู้ชมครับ ภารกิจของคุณลุงเนี่ยไม่ยากและก็ไม่ง่ายแถมยังสนุกอีกใช่ไหมครับ ติดตามกันต่อครับวันนี้แน่นอนครับบทสรุปวันนี้คุณลุงจะทำได้หรือไม่ได้ไปติดตามพร้อมกันหนูเลยครับ
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนครองรักบนความขาดแคลนอยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ เราเริ่มจากสู่
หนุ่มใหญ่จากแดนอีสานที่ผ่านอุปสรรคมามากมาย ลุงบุญมีไหมพรมพ่อค้าหัวใจเอลวิส กับอาชีพหาบขนมขาย แม้จะไม่มีเกียรติ แต่ก็ไม่คิดที่จะอายทำกินหมิ่นเงินน้อยในอาชีพที่ทำ เอกลักษณ์และลีลาการขายที่โดดเด่นทำให้เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า ด้วยความที่เป็นคนขยันทำมาหากิน และประหยัดอดออมทำให้ทุกวันนี้สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ และสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เขามีวันนี้ได้ นั่นก็คือภรรยาที่เขารักและร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน รอยยิ้มของความสุขใจที่มีให้แก่กัน คือพลังที่จะให้ทั้งคู่ได้สู้ต่อไป สำหรับภารกิจของคุณลุงบุญมีพ่อค้าหัวใจเอลวิสของเราก็ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วล่ะค่ะ แต่อุปสรรคในครั้งนี้กลับเป็นเวลาที่บีบหัวใจเข้ามาซะเหลือเกิน
ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว 15 นาทีครับ ครึ่งทางนะครับ
ดูได้เลยครับ ทอด
ของยังเหลือเยอะมากนะครับผม
10 บาท
แต่กลยุทธ์การค้าของคุณลุงและพิธีกรสุดหล่อของเราที่ต่างก็งัดเอาออกมาต่างๆนานา ก็พอจะสร้างความสนใจให้กับลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ไม่น้อยทีเดียว
พี่คนสวยคนนี้10 บาทเราให้ไปโอ๊ย ให้ไปสองอันใช่ป่ะ 2 ชิ้นเลยครับ10 บาทเอาไปเลยครับ
วันนี้ไม่ใช่หนังสือตัวจริงมานะครับซื้อได้นะคร
คุณพี่จ๋า ซื้อัขนมคุณลุงหน่อยไหมครับคุณหนมคุณลุงหน่อยแล้ว
บ เอาเท่าไหร่ครับ
ได้ครับ
ขนมนะครับขนมนะครับทุกท่านทุกนายที่เดินผ่านไปผ่านมาครับขนมมีหลายอย่างซื้อขนมไปกินที่พักด้วยก็ดีนะครับ
มาวันนี้เราจะมาติดตามกันต่อว่าภารกิจในครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อาป้า20 บาทจ้า อะไรดีจ๊ะ
อะไรครับดูได้เลยครับหลายอย่าง
ขนมแปบอาลูกเก็บตังค์
อาจจะได้ครับ
ขนมแปบกับข้าวต้ม ข้าวต้มมัดเหรอครับ
เอาข้าวต้มผัดที่นี่ครับอันนี้ข้าวต้มผัดแล้วก็ต้มจิ้มก็ได้มีไหมมี
ถั่วแปบถั่วแปบลุงถั่วแปบข้าวต้มมัดใช่ไหมจ๊ะ5
ตัวแปบได้ครับ
บาททุกชิ้นขนมครับ5 บาททุกชิ้นแล้ว
ขนมนะครับทุกท่านทุกนายครับ
5 บาททุกชิ้นเลยจ้า
5 บาท5 บาท
อ้าวคุณลุงคะทำเวลากันหน่อยค่ะขนมในหาบก็ใกล้จะหมดแล้วเวลาก็ใกล้จะหมดเหมือนกันมีไม้ตายอะไรก็เอาออกมาใช้ให้หมดเลยนะคะคุณลุง
5 บาททุกชิ้นเลยจ้าซื้อไปเก็บไปกินในห้องได้นะครับ
ดูได้เลยครับขนมนะครับ
สนใจไหมครับ
5 บาท5 บาทนะครับขนมน้ำ5 บาทนะครับดูได้เลย
ทำเลตรงเนี้ยลูกค้าเริ่มน้อยลงน้อยลงเอาช่วยกันตะโกนเรียกลูกค้าหน่อยสิคะเวลาใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะ
5 บาททุกชิ้นเลยจ้า
ดูได้เลยครับขนมนะครับขนมน้ำก็5 บาทนะครับเหนียวสังขยาก็5 บาท
5 บาท5 บาททุกชิ้นเลยนะจ๊ะซื้อเก็บไปกินไปแช่ไว้ในตู้เย็นได้เพิ่งเสร็จร้อนๆเลยจ้ะวันนี้ลุงกำลังทำภารกิจกับเราอยู่
เอาอันนี้ห่อหนึ่งอ่ะซื้อช่วยซื้อ
ได้ครับ
ครับ
เอาโทรทัศน์คนเนี้ย
ครับผม
ครับ เอานี่นะฮะ
พี่สบายดีนะ
อันนี้นะครับ
เหมาเลยไหมครับเหมาเลยไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อ๋อครับผม
นั่นกลเม็ดอีกหนึ่งวิธีของพิธีกร เล่นจะให้คุณลุงคนนี้เหมาซะอย่างนั้นเป็นยังไงคะคุณผู้ชมพิธีกรของเจ๊
สองอย่างนี้ช่วยซื้อ นี่ไงนี่ไงถุงเนี่ย
ใส่นี่รวมไปเลย
20 บาทแล้วกันนะเฮียนะ
นะ
20 บาท4 ชิ้นขอบคุณมากครับ
<laughs>
20 บาท
หนมนะครับดูได้ครับทุกท่านทุกนายนางครับเอาไหนฮะ
หยิบลุงหยิบลุงเร็ว
สังขยา อย่างเดียวนะฮะอะไรอีกครับ
ช่วยลุงซื้อหน่อยไหมครับพี่ชิ้นละ5 บาทเอง
อะไรครับ
เพิ่งทานเสร็จร้อนๆเลยมาเล่นเกมกันอยู่
ครับ
นะครับ เกมประชาชนถ้าคุณลุงขายหมดรับเงินทุนทั้งส่วนเราไป ขอบคุณมากครับ
ตะโกนดังๆก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ลูกค้าเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ เอาตะโกนกันเข้าไป หัวใจพ่อค้าเริ่มเข้าสิงแล้วใช่ไหมล่ะคะคุณโกตี
นี่อะไรเอาอะไรต้มอ๋อโกโก้แล้วนะเอาไม่ให้ด้วยนะ
ขอบคุณครับลุง เขาเหลียวดำ2 อันเร็วลุง
รอเดี๋ยวครับจะได้ครับ
ลุงเขาเหลียวดำ2 อันเร็ว
20
ลุงเขาเหลียวดำ
นานขนาดตะโกนขายของยังมีกระจิตกระใจสวมวิญญาณซูเปอร์สตาร์ให้พ่อแม่พี่น้องก็ถ่ายรูปอีกนะคะ เดี๋ยวไม่ทันเวลากันพอดีค่ะคุณโกะมาช่วยคุณลุงคุณป้าเขาขายขนมก่อนเร็วๆเฮ้ยเจ๊ระเบื่อจริงๆพ่อตลกมหาชนเนี่ย
ครับ
ลุงเก็บตังค์เร็ว
อะไรครับช่วงนี้ละครับ
อันละ 5 บาทจ้า โอ้นี่ตรงนี้เริ่มขายดีแล้วครับ จะทันหรือไม่ทันนะ พี่ครับอยากได้อะไรซื้อไปเก็บไปกินได้เลยครับช่วยคุณลุงทำภารกิจนะฮะ
ดูได้เลยครับขนมนะครับมีหลายอย่างนะครับวันนี้เจอตัวจริงมาแล้วครับ
โอ้ยพี่หล่อมากเลยครับหน้าตาหล่อมากเลยครับ จริงๆพี่ช่วยซื้อหน่อยครับ ช่วยซื้อหน่อย ได้ไหมครับพี่มาแล้วมาแล้วโอ้ยหน้าตาอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ดูได้เลยครับทุกอย่าง 5 บาทนะครับผัดหมี่ผัดก๋วยเตี๋ยวก็5ขนมน้ำก็5นะครับ
คนใจบุญสุนทาน อะไรก็ได้ครับชิ้นละ5 บาท
พ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้สุดท้ายก็มาช่วยซื้อขนมแหมจิตใจดีงามซะเหลือเกิน ดีแล้วล่ะค่ะ กินขนมหวานของคุณลุงสุขภาพจะได้แข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บไม่มีเชื่อเจ๊นะคะ
บนรถเมล์ก็ดีนะครับส่งมาได้รถเมล์จอดนานซื้อกันได้บริการกันดีนะครับ วันนี้ตัวจริงมาแล้วนะครับเห็นในภาพวันนี้ตัวจริงนะครับดูได้
เอาแถมไปอันหนึ่ง10 บาท10 บาท 10 บาทจ้ะ คุณลุง
อาจจะได้ครับ
เฮ้ย20 20แล้วแล้วป้ามาป้ามาป้ามา
พอ
ป้ามาป้า
รถจะติดก็เพราะพิธีกรร่างอวบของเจ๊คนนี้ล่ะค่ะ เล่นขายของบนรถเมล์แบบนี้เลยเหรอคะ อย่างนี้ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม ที่เขาเรียกว่าบริการส่งถึงที่ถึงมือผู้รับอย่างแน่นอน แบบเนี้ยอย่าลืมมาส่งให้เจ๊ทานบ้างนะคะคุณโกตี
ไปเลย อ้าว
อาจจะได้ครับ
ครับ
ดูได้เลยครับ5 บาท
จะหมดแล้วแล้วจะหมดแล้วแล้ว
แล้วปั่นก๋วยเตี๋ยวนะครับ5 บาท5 บาทนะครับ
ลูกค้าหายไปอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าคุณลุงและคุณป้าจะแก้ไขสถานการณ์เนี้ยยังไง
จะหมดแล้ว
ช่วยซื้อหน่อยค่ะชิ้นละ5 บาทเองค่ะทุกอย่าง5 บาทค่ะ
ดูได้ครับอย่างละ5
อะไรจ๊ะ
บาทหมดเลยนะครับดูได้เลย
ซื้อ20แถมถุงหนึ่งซื้อ20 บาทแถมให้ถุงหนึ่ง
ได้ครับ
อะไรก็ได้
อันไหนฮะ
เอา20 บาทนี่อะไรค่ะอันนี้ที่เก็บปูนค่ะ ไหนที่คะ
เอาไปเลยไปได้
ตอนนี้เราแถมเลย20 บาทแถมให้ถุงหนึ่งใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นเต็มทีแล้วนะครับสำหรับภารกิจของคุณลุงและคุณป้าแม่หนูเชื่อได้เลยครับว่าสำเร็จแน่นอนนะครับหนูและคุณผู้ชมหลายคนนะครับก็คงจะเอาใจเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับคุณลุงคุณป้าแน่นอน
เอานี้ไหม
อิจฉามากครับคุณผู้ชม ทำไมชีวิตของคุณลุงได้มีความสุขขนาดนี้ ทำไมไม่มีใครมารักหนูบ้างหนูอยากให้มีผู้หญิงสักคน มารักตลกตัวอ้วนคนนี้บ้าง ครับ
หนมนะครับทุกท่านทุกนายครับผ่านไปผ่านมาหนมนะครับตามมาเลยครับจะวางข้างหน้านะครับ ครับ100 บาทอ่ะหมดเลยครับให้หมดเลย เอาถุงเก็บเลยครับเก็บไปเลย
คุณพี่คนนี้ซื้อ100ครับ ได้เลยครับ
ร้อยเดียว
100
เลย
โอ้โห
ยายเก็บไปถุงเลย
สุดยอดครับพี่100ลุง100ก็50ถุง
ใจเย็นๆค่ะคุณโกติค่อยๆคิดซื้อ100บาทจะได้50ถุงได้ยังไงลองคิดดูนะคะก็ขนมที่ขายถุงละ5บาทซื้อ100บาทก็ต้องได้20ถุงสิคะใช่ไหมล่ะคะคุณโกติ
อ๋อ20ถุงขอโทษ
ได้ครับ
จ่ายเลยครับ100เอาเร็ว
100รวมๆไปเลย
เร็ว ขอบคุณครับเร็ว ถุงละ 5 บาทเท่านั้นจ้า
ได้ครับไปเลยครับจะได้ครับว่องไวดี
พ่อค้าคนนี้ก็เป็นคนใจบุญซะเหลือเกินค่ะช่วยซื้อขนมคุณลุงตั้ง100บาทเกือบจะหมดแล้วล่ะค่ะก็อย่างที่เขาบอกล่ะค่ะช่วยคนได้บุญมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารอีกนะคะ
5 บาทเท่านั้นจะ5 บาทแล้ว ช่วยซื้อหน่อยครับ ใช่ครับจะหมดภารกิจแล้วนะครับผมเวลาก็จะสิ้นสุดแล้วทีละ5 บาทเองพี่
เอาอันไหนคะ
20 บาทแถมถุงหนึ่ง
เอาไหน
เด็กเยอะ20 บาทแถม2 ถุงไปเลยพี่2 ถุงให้เด็กไปเลยให้หลานไปเลย สวัสดีครับพี่รปภพี่รปภสุดหล่อครับซื้ออะไรสักหน่อยไหมฮะพี่
ได้ครับโชคดี
เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะว่าคุณพี่รปภ.ของเราจะเดินเข้ามาช่วยคุณลุงซื้อหรือเปล่าแต่ดูจากหน้าตาแล้วท่าทางจะเป็นคนใจดีอย่างแน่นอนว่าไหมล่ะคะคุณผู้ชมไปดูกันต่อเลยค่ะว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ครับ
20 บาทเราเอาไปไม่อั้นเลยพี่เอาไว้ไปกินห่อ
ขนมนะครับดูได้ก็มีหลายอย่างตัวจริงมาแล้วครับขนมนะครับเขตทองหล่อ30 45นะครับดูได้เลยครับ
คุณพี่รปภใจดีครับนี่ชักมาแล้ว
ขนมนะครับมีหลายอย่างนะครับ
ลุงเหมาให้พี่รปภไปเลย20 บาท
นั่นยังไงเจ๊บอกแล้วว่าพี่รปภสุดหล่อของเราต้องช่วยคุณลุงซื้อขนมอย่างแน่นอนเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นล่ะค่ะภารกิจในครั้งนี้จะสำเร็จแล้วล่ะค่ะ
เหลือแค่นี้นะครับใส่ถุงไว้เลยใส่ถุงไว้เลย
เหลือแค่นี้ครับ ใส่ถุงไปเลย
อีกประมาณ40 บาทหมดแล้วพี่จ๋า
ขนมในหาบก็จะหมดแล้วล่ะค่ะลูกอ้อนของพิธีกรของเราจะใช้ได้ผลหรือเปล่าเจ๊ก็ลุ้นจนตัวโก่งแล้วล่ะค่ะทันเวลาทีเถอะ
เอาหมดแล้วหมดแล้ว อันนี้
แล้วพี่แล้วนี่ถุง5 บาทเองจ้ะ แล้ว
หนูนะครับขนมนะครับดูได้จะหมดแล้วครับเหลือ2
สองถุงสุดท้ายจ้ะ
ถุงมาเลยครับมาเลย
สองถุงสุดท้ายจ้ะ นี่ครับ
ยื่นถุงได้เลยครับดูได้เลยครับ
อันนี้10 บาท อันนี้10 บาท อันนี้20
ไม้ตายสุดท้ายกับวิธีการจับขนมใส่ถุงแล้วลดราคาเป็นโปรโมชั่นซะเลยต้องมาดูกันว่าจะสำเร็จหรือไม่อีกนิดเดียวเท่านั้นโอ้ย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 ถ้าไม่มีใครซื้อเดี๋ยวเจ๊ซื้อเองค่ะภารกิจจะได้สำเร็จสักที
ดูได้เลยครับเหลือแค่นี้นะครับ อาจจะได้ครับ
20 บาทเลยเหลือ10 บาทจ้ะ
เอาไปหมดเลย
ท้ายสุดรายการ
ให้หมดเลยเหรอให้หมดเลยใช่ไหม
ให้หมดเลย
แถมใช่ไหม
ครับ
แถมเพราะฉะนั้นหนูขออนุญาตอยู่แล้วครับเอ้ย โอ้โห แม่ มานี่เลยครับมานี่เลยครับคุณป้ามานี่เลย และแล้วนะครับคุณลุงกับคุณป้าทำภารกิจของเราสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเวลาถ้าคุณลุงคุณป้าทำไปนะครับ แม่ ตื่นเต้นและเร้าใจนะฮะแถมบ้างลดแลกแจกแถมนะครับ เรากำหนดไว้ครึ่งชั่วโมงคุณลุงคุณป้าทำไป 29 นาที 56 วินาที เพราะฉะนั้น
ใช่โย
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตน้ำดื่มตราช้างมอบเงินทุนตั้งตัวให้ 10,000 บาท
อาจจะได้ครับ
เอ๊ ดูนะครับ
ค่ะ
คุณป้าถือเลยครับ แม่ เป็นไงบ้าง
ทุกท่านทุกนายขอบคุณมากนะครับ
เหนื่อยและตื่นเต้นสนุกกันครั้งแรกที่มาขายเนี่ย
รู้ เหรอ
ค่ะ
ลุงรู้สึกไงบ้าง
อ๋อรู้สึกดีใจครับสู้ด้วยชีวิตเลยครับ
สู้ด้วยชีวิตแต่คงไม่ได้เรียน
แม่ตื่นเต้นตรงไหนลุงตื่นเต้นตรงไหน
อ๋อตื่นเต้นที่กายขายขนมดีๆนะครับขายดีหยิบไม่ทันเลยก็มีครับ
อ๋อคุณลุงครับอยากจะให้คุณลุงพูดอะไรกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งพูดได้เลยครับ
ทุกวันนี้ครับผมมาขายขนมวันนี้ก็ขายหมดแล้วก็ดีใจดีนะครับใช้ได้ แต่ก่อนพ่อค้าก็ขายอยู่ที่สน.ทองหล่อนะฮะแล้วก็แถวมักกะสันโรงพยาบาลพ่อพี่โรงพยาบาลสัมปีเวชนะฮะวันนี้ก็มาขายที่นี่หน้ารามและขายดีขายดีนะครับตลอดรายการเลย
นะครับ
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณหน้ารามทุกคนหน้ารามน่ารักทุกคนเลยค่ะขอบคุณเกมประชาชนและก็น้ำดื่มกาช้างค่ะ
ครับ ทุกวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ที่ช่วยค่ะ
ครับ
ที่ช่วยให้ได้เงินวันนี้
ครับผมก็ขอให้คุณลุงและคุณป้านะครับ
ขอ ให้น้ำดื่มกาช้างและเกมประชาชนจงอยู่คู่คนไทยตลอดไป
ขอบคุณครับเย้
จะได้ครับ
ขอบคุณครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณลุงกับคุณป้านะครับ มีชีวิตแล้วก็สู้ต่อไปนะครับผมหนูเป็นส่วนหนึ่งได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ คนเราถึงแม้ว่า เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะปฏิบัติได้นะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับขอบคุณและคุณลุงคุณป้ามากขอบคุณมากครับ
จะได้ครับโชคดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือพ่อค้าหาบขนมข้างทางที่ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยขอทำอาชีพสุจริตหาเลี้ยงภรรยาสุดที่รักตลอดไป
คนดีมีพี่เป็นแฟนครองรักบนความขาดแคลนอยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ เราเริ่มจากศูนย์ลงทุนด้วยความ
แม้ใครจะมาดูถูกเหยียดหยามเขาก็ไม่เคยใส่ใจขอสวมวิญญาณพ่อค้าขายขนมแบบนี้ไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ บุญมีไหมพรมพ่อค้าหัวใจเอลวิส
เดินขาดเคินประจำคลื่นลมชีวิตกระหน่ำ
และแล้วก็มาถึงช่วงททบ5รวมใจคนไทยรักแผ่นดินนะครับ วันนี้มีอะไรดีมาฝากไปชมกันเลยครับ
ปั้นเขาจะมี การเป็นคนเมืองที่ยังไม่เข้าใจว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะเป็นยังไงพอเขาได้มาสัมผัสกับตรงนี้มันคือการใช้ชีวิตอยู่ยังไงให้เข้ากับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆส่วนเอเนี่ยเอจะเป็นคนร้อยเอ็ดอยู่แล้วค่ะก่อนที่จะเข้ามากรุงเทพเนี่ยเอแทบไม่วันหนึ่งเนี่ย ใช้เงินไม่ถึง50 บาทอะค่ะพอเราเข้ามาอยู่กรุงเทพปุ๊บเนี่ยบรรยากาศการใช้ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปค่ะเร่งรีบมากขึ้นแล้วก็การใช้จ่ายก็มากขึ้น
คนที่ปลูกต้นไม้คนที่ขุดสระแล้วก็อยู่ด้วยตัวเองไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทมันมีจริงหรือเปล่าแล้วพอมาได้รับข้อมูลนี้ก็รู้สึกว่าโหมันมีจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องบอกคนดูอันดับแรกเลยคือ มันทำได้จริงมันมีจริงๆ และมีคนที่ทำมันได้ด้วยสติปัญญาของตัวเองด้วย
เทิดพระเกียรติโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนธนาคารอาคารสงเคราะห์บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดร่วมเทิดพระเกียรติโดยททบ5บริษัทเนเวอร์แลนด์ครีเอชั่นบริษัทชนะ4 สนับสนุนโดยไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
แม่สำหรับเกมประชาชนของเรานะครับหมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันพุธพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่อง5แห่งนี้ก่อนจากกันไปนะครับช่วงเจริญพรสอนคำคมครับ คุณผู้ชมครับ การที่เราตั้งสติและนิ่งๆอยู่กับตัวเอง บางที อาจจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับ ครับ